ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาเบิ่งหวยลาว หวยลาววันที่ 23 กันยาวันศุกร์เด้อพี่น้อง มาแล้ว หวยลาว 23 กันยา บนล่าง ลาวพัฒนา มาบนล่างในตารางเดียวกัน นี่นะคะ เบิ่งเอาตัวเลข 7 กับ 72 27 บ่กอดคอกันมาเด้อ 72 27 บนล่างบ่กอดคอกันมานะ แต่ว่าไปกับตัวอื่นได้ 7 ไปกับตัวอื่นได้ 2 ก็ไปกับตัวอื่นได้นะ เบิ่งตารางเลย 23 วันที่ 21 เข้า 98 เด้อ เข้าล่าง 98 เข้ามาหลายงวดแล้วบ่เคยหลุดเด้อ หลุดยากอยู่ ถ้าเฮาเผลอบ่ได้ เผลอแล้วมันลอยมันโลด คือแอดบอกนั่นน่ะ มันเข้านี่ มันเข้ามาหลายงวดแล้ว แต่กี้ก็เข้า ถ้ามันหลุดงวดหนึ่งมันก็เข้าตลอด แม่นสิหลุดจั่งใดเด้อ เลขแล่นมันก็มาคือเก่าเด้อ อันเนี้ย แม่น แม่นนะ ตารางนี่แม่นเติบอยู่ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ก็เบิ่งแอดมินเจ้าอื่นประกอบนำก็ได้ แต่ว่าที่แอดบอกเพราะว่ามันก็แม่นเติบ มันเข้าดีอยู่ บ่อยากให้ อยากให้เป็นแนวทางนะ มันเป็นแนวทางที่ดีหลาย ให้เฮาได้เงินได้คำอยู่เด้ เบิ่งเอา เนี่ย 21 ก็เข้า 19 ก็เข้า 16 ก็เข้า ก่อนนั้นมันก็เข้า 14 มันก็มานะ พุ้น วันที่ 12 มันก็มาตัวหนึ่ง เพราะว่าเลขบางเทื่อมันก็ออกขี้ลาย เอา นี่ เบิ่งเอา เบิ่งเอา ตัวเลขก็บ่หลายนะ มีตัวตัดดับให้พร้อม ตัวเลขก็น้อย ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเด้อ แคปไว้โลด แอดขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กันแหน่เด้อ สวัสดีจ้า